สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I Love My Handmade นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแชร์วิธีการทำตัวหนอนค่ะ หรือว่าห่วงสำหรับคล้องพวงกุญแจนะคะ คือส่วนใหญ่ก่อนที่จะขึ้นก้นหอยตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าให้เหลือไหมไว้ยาวๆนะคะ ประมาณ1 ฟุต เพื่อจะเอาไว้ทำห่วงของพวงกุญแจนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะ คือเรามีไหมอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ จากนั้นเราจะแทงในฝั่งตรงข้าม แล้วขึ้นในหลักเดียวกัน แทงขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ต้องดึงให้แน่นมากนะคะ จากนั้นแทงอีกรอบนึงแล้วเราก็จะได้2เส้นนะคะ ตรงนี้ ทำหลวมๆนะคะ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราจะ แทงออกด้านนอก จากนั้นก็จะมัด แบบนี้เลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนจบแถวเลย ทำแบบเดียวกันไปเรื่อยๆโอเค อีกหลักหนึ่งนะคะ ทำแบบนี้จนเต็มนะคะ ได้อีกหลักหนึ่ง เต็มแถวพอดีแล้วนะคะ จากนั้นก็มัดปมประมาณ2รอบนะคะ มัดปมประมาณ2รอบ จากนั้นเราก็จะแทงเข็มลงในหลักเดียวกัน หลักเดียวกัน แล้วดึงให้ปมเข้าไปอยู่ด้านใน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ได้ห่วงสำหรับไว้คล้องพวงกุญแจค่ะ เดี๋ยวไปชมอีกวิธีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในกรณีที่เราไม่ได้เหลือไหมเอาไว้นะคะ เราก็สามารถตัดมาแล้วก็มัดปมก่อนนะคะ ประมาณ 1-2 รอบ ถ้ารอบเดียวมันเล็กเราก็มัด สัก2รอบ โอเค จากนั้น ก็แทง เห็นไหมคะ แทงจากด้านหนึ่งนะคะ ไปอีกด้านหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามกัน จากนั้นดึงให้ปมเข้าไปอยู่ด้านใน แค่นี้ก็จะแน่นแล้วนะคะ ทีนี้ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ทำเหมือนขั้นตอนเมื่อกี้เลย ค่ะ แค่นี้เราก็จะมีห่วงไว้คล้องพวงกุญแจแบบนี้แล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ